การแสดงน่ารักน่ารักอีกหนึ่งชุดนะฮะเป็นการเปิดการแสดงของเราซึ่งตอนเด็กๆนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะเคยถูกถามเพราะว่าโตขึ้นมาอยากเป็นอะไร เอาละตอนนี้ผู้ใหญ่เริ่มคิดแล้วฮะตอนเด็กเคยตอบว่าอะไรแล้วตอน
ว่าหนูอยากเป็นคุณหมอ หากวันหนึ่งมีความฝันฝันที่มันอยู่แสนไกลฝันวันหนึ่งจะเป็นพยาบาล หากว่าหนูมีความฝันฝันที่มันอยู่แสนไกลหนูฝันว่าหนูอยากเป็นทหารนั่งรถถังอะ หากว่าหนูมีความฝันฝันที่มันอยู่แสนไกลฝันว่าหนูจะเป็นคุณครู
ปรบมือดังๆเลยครับ Big round of applause for Little Dream ความฝันของหนู สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ น้องๆหนูยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับและการแสดงครั้งนี้นะฮะต้องบอกว่าน่ารักที่สุดเลยนะ ผู้ใหญ่ดูไปก็ยิ้มไปตามไปอย่างนี้นะฮะขอบคุณการออกแบบการแสดงโดยคีตการดนตรีและลีลานะครับกำกับการแสดงโดยคุณกนกการกล่องชุ่มแต่งบทเพลงและก็ดนตรีประกอบโดยคุณจิรโรจน์ผู้ช้างนั่นเองครับน้องๆมาแนะนำตัวกันดีกว่า นักแสดงมีใครชื่อเสียงเรียงนามยังไงกันบ้างนะครับเอ้าพูดชื่อใครอย่าลืมว่าอย่าลืมทำให้เขารู้นะครับน้องๆเริ่มจากคนแรกน้องริวเด็กชายอนุสิทธิ์ตีรฐานนท์ครับเอาปรบมือหน่อยแล้วอ๋อนี่ว่าที่นายกของเรานี่นา มี mini heart ด้วยแสบจริงๆ <laughs> คนต่อไปครับน้องอัลเม่ครับเด็กหญิงอิงกันเลิกพัฒนาพิพัฒน์ครับอ้าวคุณหมอใช่ไหมอยากจะเป็นคุณหมอนะลูกน่ารักที่สุดเลย น้องนิชาเด็กหญิงณัฐนิชาขจรจิตนนท์ครับอยู่ไหนคุณครูนะคุณพี่บอกว่าอยากจะเป็นคุณครูครับ ต่อไปนะฮะน้องนานะเด็กหญิงมาทิสาคุณศรีรักสกุล เป็น cowgirl เป็นนักอนุรักษ์ป่าเนี่ยน่าที่รักที่สุดเลยต่อที่น้องพอดีครับเด็กชายกฤษณภัทรเลิศทรัพย์ถาวรครับอยู่ไหนเอ่ย เอาอยู่นี่ทหาร แหมอยากจะเป็นทหารเอารถถังมาด้วยนะฮะต่อที่น้องเจด้าครับเด็กหญิงพิชาริยารัตตกุลครับอยากจะเป็นเชฟวินามสกุลคุ้นๆนะเราเนี่ย <laughs> นะครับต่อเนื่องที่น้องกิกิครับเด็กหญิงอริสาวิทวัฒน์พงษาทิพย์ครับ อยู่ด้านไหนเอ่ย น้องกิกิอยากเป็นซุปตานี่ว่าที่ลิซ่าหรือเปล่า น้องกิกินะฮะน้องสมายครับน้องสมายอยู่ไหนเด็กหญิงชัญญาพัฒน์บวรรัตกุลครับ พยาบาลสวัสดีค่ะ ต่อเนื่องนะฮะต่อเนื่องเลยที่น้องพอชครับน้องพอชเด็กชายพาทิสนัทกัมมารพัฒน์นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆคุ้นหน้าคุ้นตานะร้องเนี่ยขออนุญาตถามได้ไหมเคยไปออกรายการร้องเพลงใช่ไหมครับเนี่ยน้องพอชเคยด้วยอุ๊ยขอให้น้องร้องเพลงได้ไหมฮะไหนๆก็บอกว่าเคยร้องเพลงแล้วเนี่ยพี่ขอเพลงสักหนึ่งเพลงให้กับวัยรุ่นที่อยู่ทั้งงานนี้ได้ไหมครับน้องพอช 1 2 3
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชรเกล็ดแก้วแววฟ้า
วัยรุ่นของน้องคือใครปรบมือหน่อยแล้ว ว้าว เอ๊ะเริ่มคิดแล้วนะฮะว่าคนข้างหน้าวัยรุ่นนี้คือวัยเท่าไหร่นะครับผมน่ารักที่สุดน้องพอสนะฮะเพลงหยาดเพชรเพราะมากๆเลยและอีกหนึ่งคนครับน้องเซฮะเด็กชายพีมากล่องชุ่มครับอยู่ไหนเอ่ย โอ้สไปเดอร์แมนสุดยอดเลยเด็กสุดด้วยนะฮะน้องพีมาและที่สุดนะครับนักแสดงพิเศษของเรานะฮะต้อนรับนะครับดีแลนเจมี่คุณพ่อแมทธิวดีนและพี่ลิเดีย-ศรัณย์รัชต์ปรบมือดังๆเลยนะครับและขอขอบคุณนักแสดงตัวจิ๋วของเราทุกคนบนเวทีนะครับเชิญพักผ่อนก่อนเลยครับ Thank you. What an amazing. This is how we do it. The little dream, my dream. เอาละฮะเดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่ช่วงพิธีการเปิดงานของเรานะครับช่วงเวลานี้เราจะเริ่มต้นความสุขความสนุกกับ The Iconic Children's Playground Icon สยามนะครับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติคนสำคัญของเรานะครับที่จะมาร่วมมีความสุขกันกับช่วงพิธีเปิดในช่วงนี้นะครับอีกครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเรากำลังจะมีเรื่องราวพิเศษพิเศษมาให้ทุกท่านได้สนุกสนานกัน A special guest performers like I was inviting already คุณ Dylan Jamie with father คุณ Matthew Dean and the mother คุณ Lydia Saranrat Dean. So they are with us and we'll talk about the secret how this family to raise such a wonderful kids. เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับสัมภาษณ์ถึงความพิเศษของครอบครัวนี้ว่าเลี้ยงลูกยังไงให้ออกมาได้น่ารักสดใสขนาดนี้อีกสักครู่เดียวนะฮะ And possible. First of all, please welcome Mr. Johannes Kerner, the Counselor for Economic and Commercial Affairs, the Embassy of the Federal Republic of Germany in Bangkok. Big round of applause to welcome. ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ Mr. Johannes Kerner นะครับที่ปรึกษาทูตฝ่ายเศรษฐกิจและการค้าสถานเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีกรุงเทพครับเรียนเชิญครับและขอเรียนเชิญคุณไพรัตน์วิเศษสิริลักษณ์ครับผู้บริหารสายงานบริการบริษัทโซเลเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดตัวแทนจากแบรนด์ Playmobil The Managing Director of Solid Enterprise Company Limited as the representative of Playmobil ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรระวินระวิวงศ์ครับผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครับ The Director of the National Science Museum Organization. Please be welcome. ขอเรียนเชิญคุณวิมลลักษณ์จงรัตนเมธีกุลครับ ขอเรียนเชิญครับ และขอเรียนเชิญคุณรัศรินชุมสายณอยุธยานะครับ ได้ให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพกับเราบนเวทีรวมถึงทำพิธีการเปิดงาน The Iconic Children's Playground at Icon Siam ร่วมกันครับ อีกสักครู่นะครับกำลังจะถึงเวลาสำคัญครับตอนนี้ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านบนเวทีพร้อมแล้วนะครับท่านประธานในพิธีท่านผู้บริหารและครอบครัวดีนของเราก็อยู่กับบนเวทีแล้วครับ พร้อมที่จะมานับถอยหลัง เปิดงานที่จะสนุกที่สุด มหัศจรรย์ที่สุดสำหรับเด็กๆ ในวาระวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้ที่ไอคอนสยามครับ So everybody on the stage will together touch the ball here to official launch the iconic Children's Playground at Icon Siam. So if you are ready, let's count down together. ถ้าพร้อมแล้วนับถอยหลังพร้อมๆกันครับ From five, four, three, two, one. Let's touch the ball. ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งครับ เปิดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ดีแลนสัมผัสด้วยการจุมพิตกันเลยนะฮะ <laughs> เปิดแล้วนะครับ The Iconic Children's Playground at Icon Siam ครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพช่วงความประทับใจช่วงนี้สักครู่หนึ่งนะครับ Ladies and gentlemen, we'll get fun at the iconic Children's Playground at Icon Siam, and I would like to take these few moments for the photo opportunities. เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ National Science Museum Organization or NSM, as well as many shops at Icon Siam such as Baby Genius, Harborland, Kid Galleria, iGenius, Kids, KPN, and also Milk, Modulo, Phoenix First, Play Sound, Quality Kids, Kids สนุกสุขสยาม Toy R Us, Mother Care, RoboThink, WeMood. Thank you for making this wonderful event possible. ขอบคุณจริง ๆ เลยนะครับ ช่วงนี้ ให้พี่ๆสื่อมวลชนครับ บันทึกวินาทีประวัติศาสตร์ครับผม อ่ะยิ้มเด็กๆยิ้มโลก น่ารักที่สุดนะครับ ทุกกิจกรรมที่เราจัดขึ้นในครั้งนี้สามารถสัมผัสได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 มกราคมนี้เลยนะครับ แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวนะเดมี่ดีแลนแป๊บเดียวลูก <laughs> อ่ะมองกล้องกลางครับ กล้องกลางครับ In the middle, please. Say cheese. Yay.
เรียบร้อยไหมครับพี่ๆสื่อมวลชนเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียนเชิญครอบครัวดีนซึ่งอยู่กับเราบนเวทีนะครับ Thank you very much for doing the honor. Thank you, Mr. Johannes Kerner. Thank you. ขอขอบคุณนะครับคุณไพ Executive of the Icon Siam will be visiting the Playmobil Zone and the partner booths. เอาล่ะ ถึงช่วงเวลาที่เราจะมาสัมภาษณ์กับครอบครัวของพี่แมทธิวและก็พี่ลิเดียแล้ว สวัสดีนะครับพี่ๆครับ วันนี้เราก็จะสัมภาษณ์กันแบบสนุกสนานครับผม
สวัสดีครับคุณอาร์มครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สนุกจริงๆนะฮะน้องๆคงจะรู้สึกว่าตอนนี้อยู่ที่ศูนย์สนุกอยู่นะครับเพราะบรรยากาศเราสนุกสนานจริง ๆ เลย ขออนุญาตถามคุณพ่อคุณแม่สั้นๆนะลูกนะแป๊บเดียวนะสามคำถามเท่านั้นฮะคำถามแรกเลย อยากรู้เคล็ดลับ เราจัดการเรื่องเวลายังไงทำงานก็หนักขนาดนี้พี่ลิเดียพี่แมทธิวรวมถึงเคล็ดลับในการเลี้ยงลูกให้น่ารักได้ขนาดนี้ครับ
ตอนนี้กำลังดื้อเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้
ตอนนี้ไม่น่ารักแล้วไม่น่ารักเลย
กำลังสนุกกำลังสนุกเลยพี่นะ
ก็
เป็นช่วงเวลาที่เขาจะนอนนะ
โซนโซน
<laughs> ช่วงบ่ายนี้
ก็เคล็ดลับจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกค่ะ
แป๊บนึงนะลูกนะ
ก็คือเราเองก็ต้องหาเวลาให้มัน balance ที่สุดนะคะระหว่างการอยู่กับลูกการทำงานแล้วก็การดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ครับ อืม
ก็พยายามให้มัน balance ในทุกๆส่วน คือรู้ว่ามันยากแล้วก็รู้ว่ามันเหนื่อย แต่ก็ต้องทำให้มันได้
อื
ค่ะ เพราะว่าก็ถ้า
ม
ไม่มีเวลาให้เขาเราก็รู้สึกเราห่างห่างจากเขาแล้วก็
อืม
ไม่ได้มี quality time กับเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องแบ่งให้มันเท่าๆกันในทุกๆส่วนค่ะ
ครับ โอ้โหสำหรับพี่แมทธิวล่ะครับ เป็นยังไงบ้างฮะ การจัดการเรื่องเวลาต่าง
จริงๆแล้วมันยากมากๆเลยแหละ <laughs> แน่นอนเราเองก็ต้องทำงานอยู่ตลอดแล้วก็ต้องแบ่งเวลาให้ได้จริงๆนะฮะคือ
ๆครับ อ๋อ
ลูกเป็นสิ่งที่หลายๆคนที่มีลูกกันแล้วเขาก็บอกมาว่าเขาจะโตไวมาก ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับเขาหรือว่าไม่ได้พยายามหรือขยันหากิจกรรมในวัยนี้มันจะผ่านไปเร็วมาก
อ่า
โดยที่เราจะอดแล้วเราจะแบบ
เสียดายทีหลังนะพี่เนาะ
เราจะเสียดายใช่ครับเขาก็เลยบอกว่าถึงจะยุ่งยังไงจะเหนื่อยยังไงก็แล้วแต่จะนอนน้อยยังไง
อืม ครับ
ก็ต้องแบ่งเวลาแบบมาให้ลูกเยอะๆเลย
โอ้
แล้วก็ต้องขยันหากิจกรรมถึงแม้เราจะเสร็จงานดึกเมื่อไหร่ตื่นเช้ามาก็ต้องพาไปเที่ยวละพาไปกินแพนเค้กแล้วพาไปปั่นจักรยานอะไรอย่างนี้ฮะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาสัก 4-5 ปีในช่วงนี้ที่เราจะเหนื่อยสุดๆแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่
ครับ
fulfilling มากๆมันคุ้มแน่นอน
เหนื่อยแต่คุ้มค่านะครับพี่แม็กครับ
จริง
สุดยอดจริง ๆ เลยนะฮะ อีกคำถามหนึ่งเมื่อกี้ได้ร่วมการแสดงของเราด้วยนะฮะ Little Dream ความฝันของหนูนะครับ
ครับผม
เคยมีแอบกระซิบหรือยังสองคนนี้ว่าอยากจะโตขึ้นมาเป็นอะไร และเรา support เขายังไง
ก็ยังเด็กมากอะฮะแต่ว่าคนนี้ดิแลนก็พอ จะรู้นะว่าโตขึ้นมาอยากเป็นอะไรดิแลน What do you want to be when you get older?
What do you want to be? What do you want to do when you get older?
คิดหนักเลย
เขา
อายคุณพ่อเลยนะฮะ
อายนิดนึงถ้าถามอย่างนี้แต่ว่าเมื่อกี้ก็คุยกันอยู่แล้วเขาเป็นคนที่ชอบสร้างชอบประดิษฐ์อะไรอย่างนี้ก็อยากจะ build เป็นประมาณนั้นนะฮะเขาเก่งเลขด้วยแหละ
อายเลย อ๋อเป็นวิศวะนะฮะ
ก็จะ
ว้าว
so he wants to build bridges and build buildings and build airplanes maybe. Yeah, yes or no? <laughs> Demi, what do you want to be when you get older? Demi อยากทำ อะไรครับ
What do you want to be?
Can you tell us, Jamie?
อยากทำงานวันเครื่องบิน
ขออนุญาตวุ้นแปลภาษาด้วยครับผม
อยากอะไรนะลูกหนูอยากเป็นอะไรคะ
ทำบนเครื่องบิน
You wanna be?
ทำงานอย
อยากทำงานบนเครื่อง
ากทำงานบนเครื่องบิน
อ๋อ
ก็
Amazing ที่คุณพ่อฟังออกด้วยครับผม
มัน
สุดยอด
จะเป็นภาษาโดย <laughs> เฉพาะพวกเรา
รู้กันอยู่แล้วว่าน้องพูดอะไรนะพี่นะ
แต่เขาเป็นคนชอบเที่ยวก็เลยคุยไว้ถ้าเกิดทำงานเกี่ยวกับเครื่องบินอ่ะคุณจะได้เที่ยวหลายประเทศหลายหลายเมืองเลย
อ๋อ ว่าเป็นความฝันแล้วนะฮะ จะว่าไปดีแลนก็นี่เหมือนกับจะแต่งตัวเป็นนักบินด้วยมั้ยเนี่ย
นี่ก็เป็นนักบินหน่อยเขาชอบยูนิฟอร์ม
นักบินและแอร์โฮสเตสค่ะ
อ๋อคู่กันใช่ไหมพี่สุดยอดเลยน่ารักมากๆฮะอ้าวท้ายที่สุดแล้วนะครับ
กันคู่กัน
อยากจะมีเคล็ดลับอะไรแบ่งปันให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในงานของเราว่า อยากจะสร้างความสดใส ปล่อยพื้นที่ให้น้องเขาได้เติบโตแบบสมวัยแบบนี้ ขอทิปเล็กน้อยครับพี่ ลิเดียก่อนก็ได้ครับ
Hot tips เหรอฮะ
ทิปครับทิป
Hot tips tips tips
hot tips ครับ
tips ผมว่าทุกคนก็คงจะมี tips เป็นของตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าเราแนะนำไปจะสามารถใช้ได้กับตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าครอบครัวทุกครอบครัวก็ไม่เหมือนกันแน่นอน
ทุกครอบครัวหรือเปล่า
แต่ว่าก็คงจะคล้ายๆที่คนอื่นแนะนำกันต่อต่อมาว่า คุณก็จะต้องเสียสละหลายอย่าง แล้วก็จะต้องหาเวลาให้กับครอบครัวแล้วก็ลูกจริง ๆ เลย อย่าไปคิดมัวแต่ทำเงินหรือว่าทำงานอย่างเดียว แน่นอนมันสำคัญแหละ แต่ว่าครอบครัวก็เป็นสิ่งที่ จะโตไวมาก แล้วก็ ใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดแล้ว
ใช่ก็รู้สึกว่าเวลามันย้อนกลับมาไม่ได้อะค่ะก็ทำ
ครับ
make the best of today ก็คือทำให้วันนี้ดีที่สุดไม่ว่าจะใน aspect ไหนของชีวิตเราอย่างเงี้ยค่ะอย่างกับลูกเราก็ต้องเต็มที่เขาให้มากที่สุด เพราะว่าเขาจะวัยนี้ตัวเท่านี้เนี่ยก็แค่ช่วงนี้แหละ แล้วหลังจากนี้เขาก็จะเดี๋ยวเขาโตแล้วเขาก็คงไม่อยากจะอยู่กับเราอะเดี๋ยวเขาก็เบื่อเราแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปมีเพื่อน
เดี๋ยวก็จะเปลี่ยน
แล้วก็เดี๋ยวเขาก็โตไปมีชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
นี่จะว่าไปนี่อยากจะไปหาเพื่อนแล้วนะ
make the most of it เดมี่จะไปหาเพื่อนเพื่อนเหรอคะ
แล้วผมว่า
เดี๋ยวพี่จะไปหาเพื่อนละ
ใครที่ คิดจะมีลูกแล้วคือก็มีเลย
อ่า
บางครอบครัวอาจจะแต่งงานไปแล้วเดี๋ยวสัก3 ปี 5 ปีค่อยมีลูกว่ามันจะยิ่งแก่ยิ่งเหนื่อยแน่นอนนะฮะ
โอ้นะครับอย่ารอนาน
อย่ารอนานและอย่าหยุดที่ลูกคนเดียวฮะผมว่ายิ่งเยอะยิ่งดีเป็นสิ่งที่
แต่สามพอแล้วนะคะพ่อสามพอ
สามก็โอเค
สามพอแล้วนะคะ
อยู่ คนเดียวคนเดียวผมว่าผมเป็นลูกคนเดียวแหละ
ครับ
ก็จะเหงาหน่อย
อ่า
ก็จะแบบนิดนึงพอเราโตขึ้นมาเราเห็นครอบครัวเขา
อยากให้มีเพื่อนไง
interact กันเขาเวลาเขาโตมาด้วยกันเป็นเพื่อนกันรักกันดี เพราะฉะนั้นสักสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยโอ
ครับ
ไม่มีสี่พอ
เคเลย ผมว่าดี
แหมพยายามหยอดตลอดเวลาเลยนะแต่สามก็จะเป็นเลขสี่ให้ได้ แต่ผมเข้าใจนะ อบอุ่นเหมือนกัน
ขอบคุณดีฮะ
happy แต่ก็เหนื่อยค่ะเหนื่อย
ครับผม แต่เหนื่อยยังไงทั้งคุณพ่อคุณแม่หน้ายังสวยยังหล่อเป๊ะและมีความสุข
ก็มีความสุข
ก็นี่แหละที่ความหล่อความเป๊ะก็มาจากความสุขที่อยู่กับเขานั่นแหละนะฮะ
ใช่เพราะว่าเด็กจะทำให้เราแบบว่าจากที่จะเริ่มแก่แล้วเราต้องดึงตัวกลับมาอยู่แบบว่ามีพลังแบบว่าเต็ม energy จะได้เล่นกับเขาได้
นะ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขก็คือมาพาน้องๆหนูๆพาลูกทั้งครอบครัวมามีความสุขที่งานของเรา The Iconic Children's Playground at Icon สยามนั่นเองนะฮะ วันนี้ขอบคุณมากๆที่มาแบ่งปันเคล็ดลับการดูแลครอบครัวให้อบอุ่นแบบนี้นะครับ ปรบมือให้ครอบครัวดีนส์ครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับอย่าลืมเที่ยวกันเยอะๆเลย Thank you guys. Dylan, let's go. Thank you.
Let's go.
Bye. Let's go play with some toys.
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณจริง ๆ นะฮะพี่ลิเดีย ขอบคุณมากครับ พี่แมทธิวครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะฮะน้อง จิลแลนน้องเจมี่นะครับ เอาละ